วิธีฟ้อนนี่เบิ่งสังเกตลักษณะสัตว์4ตัว4ตัวได้แก่อิหยัง บุคลิกท่าทางก็เด้อ บุคลิกท่าทาง ห่านกับหงส์ คันหงส์นี่เวลามันพือปีกมันสิปุ๊บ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 ข้อมันเห็นบ่ข้อมันสิเป็นจังซี่เห็นบ่ แต่ว่าห่านบัดนี้เอกอาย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 งามบ่เพราะฉะนั้นแล้วคันเวลาสิไปปึ๊บนี่ขึ้นคือหงส์ปุ๊บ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 นี่คือหงส์ อย่าจะเป็นคือห่านนี่ห่านนี่เออายเออายนี่บ่งาม ห่าน นกยูงกับเป็ดเทพคือกันนกยูงเวลาลำแพนมันก็สิสั่นปุ๊บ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 ปึ้งขึ้น อันเป็ดเทพเนี่ย นี่ก็บ่งามบัดนี้มือนี่ วงมือสิ สี่ตัวผ่านไปแล้วบัดนี้วงมือ ให้คือสัตว์สองตัวสองตัวคือหยังคือควายเห็นบ่เขาควาย เขาควายงามบ่ โค้งๆ แต่ว่าบัดนี้แพะบัดนี้ เขาแพะเป็นจังซี่ นี่เขาแพะงามบ่ บ่งามเพราะฉะนั้นแล้วให้มันเป็นคือเขาควายผู้ชายเนี่ยมันโค้งนี่งามๆคือเขาควาย อย่าให้มันสูงอันนั้นคือสูงเกินไประหว่างตาคิ้วนี่ เอามาใส่คิ้วมึงดู เอาออกไป นี่เอิ้นว่าวงสูง คันวงกลางคืออยู่ระดับไรนี่ นี่คือวงกลาง คันวงต่ำอยู่พี่เข็มขัดพี่ นี่คือวงต่ำเพราะฉะนั้นเลยเวลาวาดเวลาหยังไปกระสร้างนี่คันสูงก็คือสูงเพียงตา คันกลางก็คือกลางนี่ เพียงไหล่คันต่ำก็คือ นี่ นี่หัวเข็มขัดนี่หรือเวลาจีบเวลาหยังกระสร้างให้มันอยู่นี่ ผู้ชายกันขาออกผู้ชายขาสิอยู่จั่งซี้ผู้หญิงขาก็สิเป็นจั่งซี้ นี่ผู้หญิงคือหนีบขา ผู้ชายกันออกยับไปนี่ เครื่องก้าว ตึงตึงตึง ตึงนี่ผู้ชาย เขาสิเป็นจั่งซี้แต่ว่าผู้หญิงเขาสิเป็นจั่งซี้ นี่เห็นบ่เห็นบ่มันสิต่างกันเพราะว่าผู้ชายอยู่ทางสิโอบผู้หญิงผู้หญิงสินี่นี่นี่ผู้ชายสิเป็นจั่งซั้นเพราะฉะนั้นแล้ว ให้มันสง่าสง่าคือหยังสง่าคือหงส์ สง่าคือนกยูงใหญ่คือเป็ด ใหญ่คือเป็ดกับห่าน หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองมือต้องเบิ่งมือสูงสามสี่หนึ่งสองสามสี่ตามองพุ่นหนึ่งหน้าเข้าไปนะมือ สามสี่หนึ่งสองสามสี่ จังหวะหมอลำนี่สิมีอยู่จังหวะ2กับจังหวะ4จังหวะ2คือนี่1 2 1 2เฝ้านอนคอยพี่ที่บางแค มันช้ำช้ำช้ำดวงแด รอพี่หลายสัปดาห์พี่นัดน้องให้กามเลิงนกทาหรือได้แล้วนะมาเงียบจอยง่อยเหงา นี่คือจังหวะ2จังหวะ4คือ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4พี่เฝ้านอนคอยพี่ที่บางแคมันช้ำช้ำช้ำดวงแด รอพี่หลายสัปดาห์พี่นัดน้องจะกำเลิงนกทาหรือได้แล้วนามันเงียบจอยง่อยเหงา แต่ว่าฟ้อนเสิร์ฟ หลักๆนอกจากนั้นก็สิมีใจว่าย่ำใจว่าขยุ่มใจว่าหยังเดี๋ยวสิเสริมให้อีก